ทีนี้มาดูบทนี้ก็คือสายน้ำสายชีวิตนะครับ นักเรียนให้ดูตามที่หนังสือ ของเรานะครับ ตามหนังสือของเรา ไปพร้อมกันนะครับกับครูนะครับ สายน้ำสายชีวิตนะครับ มาดู บทแรกนะครับเขาบอกว่า จากลำธารสายน้อยค่อยรินไหล จากขุนเขาเนินไพรในป่ากว้าง ลำธารน้อยเลาะเรื่อยมาตามทางบรรจบกันเป็นลำรางชลาลัย เขาก็บอกว่าน้ำเนี่ยไหลมา จาก ภูเขาขุนเขาในป่า แล้วก็มาเป็นลำธารไหลเรื่อยๆมาตามทางแล้วก็ บรรจบกันก็เป็นแม่น้ำนะครับแล้วก็เป็นแหล่ง น้ำอาบกินของสัตว์ป่าเป็นหมู่บ้านของเหล่าปลาได้อาศัยเป็นหยาดทิพย์ชโลมดินถิ่นพฤกษ์ไพร เขียวชอุ่มทั่วไปทั้งตาปีก็คือน้ำนี่ก็เป็นแหล่งอาบแหล่งกินของสัตว์ป่าแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำจำพวกปลาแล้วก็เป็น อาหารของพืชผักพืชต่างๆในป่าด้วยนะครับทำให้ป่าไม้นั้นเขียวชอุ่มชุ่มชื่น ทั้งปีนะครับ ผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ ไหลอ่อยเอื่อย ผู้คนเหนื่อยคลายร้อนต่างเร็วรี่ ชวนกันลง เหว ชวนกันลงแหวกว่ายในนาที บ้างซักผ้าตักวารีไว้อาบกิน สายธาราบัดนี้สิกว้างใหญ่ ไหลเรื่อยไปสู่มหาชลาสินจากโขดเขาสูงใหญ่เหนือแผ่นดินเป็นน้ำตกกระทบหินสนั่นดังก็คือแม่น้ำนี่ไหลน้อยใหญ่นี่ไหลผ่านหมู่บ้าน ผู้คนก็เป็นไง ก็ต่าง คลายร้อนจากน้ำแล้วก็ช่วยกันลง ว่ายน้ำเพื่อคลายร้อนได้บ้างก็ใช้น้ำนั้นไป ซัก ผ้าหรือเอาไปไว้อาบกินก็ได้นะครับสำหรับน้ำ ทีนี้มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ ถึงหน้าฝนน้ำไหลไม่ขาดสาย น้ำเหนือบ่าดินทรายเซาะแนวฝั่ง ขาดต้นไม้คอยอุ้มน้ำดุจเกราะบัง กั้นดินไว้ จึงล้นหลั่งกลายเป็นภัย เขาก็บอกว่าถึงหน้าฝนนี่น้ำเป็นยังไงครับ ก็มีมากมายไม่ขาดสายเลย น้ำเหนือบ่าดินทลายเซาะแนวฝั่งนี่ ถ้ามันขาดต้นไม้คอยอุ้มเอาไว้ ก็จะไม่สามารถกั้นดินไว้ทำให้กลายเป็นภัยได้นะครับ ครั้นถึงคราน้ำลด จนเหือดแห้ง ผืนแผ่นดินแตกระแหงก่อทุกข์ใหม่ ข้าวในนาปลาในหนองต้องตายไป เฝ้ารอคอยเมื่อไรฝนจะมา ถ้าขาดน้ำเราก็จะเกิดความเดือดร้อน เกิดขึ้นนะครับ ปลาก็จะอยู่ได้ไหม ก็ไม่ได้ ต้องรอคอยที่จะฝนตกมานะครับ ถึงจะปลอดภัย ถึงจะมีน้ำใช้ เขาก็บอกว่ามองสายน้ำเปรียบดังสายชีวิต รอยลิขิตเส้นทางไปข้างหน้า โลกวัยเด็กสดใสไร้มายา ชีวิตสุขหรรษาทุกคืนวันเขาก็บอกว่าสายน้ำนี่ก็เปรียบกับชีวิตของเราที่ว่าเราจะขีดเขียนลิขิตนี่ตอนนี้ก็แปลว่าเขียนนะครับ เขียนเส้นทางว่าไปข้างหน้านั้นเป็นอย่างไร โลกวัยเด็กสดใสไร้มายาก็คือตอนนี้ ในวัยเด็กของเราเนี่ยก็ยังเป็นวัยที่สดใสร่าเริงอยู่ชีวิตมีความสุข มีความหรรษาอยู่นะครับ พอเติบโตเริ่มประสบพบปัญหาต้องฝึกใช้ปัญญาความมุ่งมั่น หากโชคดีญาติมิตรช่วยด้วยผูกพัน ปัญหาพลันคลี่คลายหายกังวล ช่วงนี้ช่วงที่ยังเด็กอยู่เราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่มันใหญ่โตพบเจอปัญหาอะไรมากมาย แต่พอโตขึ้น เราก็จะเริ่มพบกับปัญหา สิ่งที่เราจะทำให้พ้นปัญหาไปได้ก็คือการใช้สติปัญญามุ่งมั่นในการแก้ปัญหา หากโชคดีนี่ก็จะมีญาติมิตรนี้คอยช่วย เหลือเกื้อกูลนะครับ ปัญหาก็จะ ผ่านพ้นไปด้วยดี หากโชคร้ายเจียนตายต้องฝืนสู้ แม้หดหู่ มองทางไหนไม่เห็นผล ขาดเพื่อนช่วยคลี่คลายหายอับจน ดุจน้ำล้นท่วมพื้นพสุธา ก็คือถ้าโชคร้ายไม่มีคนมาช่วยเหลือนี่ ก็จะเป็นไงครับ ก็จะผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ยากเหมือนกับน้ำที่ ล้นท่วมพื้นแผ่นดิน พสุธาตอนนี้ก็แปลว่าแผ่นดินนะครับ ตั้งสติอย่าท้อรอจังหวะ ชีวิตจะแจ่มพลันในวันหน้า คิดแก้ไขกอบกู้สู้ชะตา เหมือนน้ำตก ต้องแผ่นผากล้าเผชิญก็คือถ้าเราพบเจอปัญหาเขาก็บอกว่าให้ตั้งสติรอจังหวะในการแก้ไขปัญหาชีวิต มันก็จะผ่านพ้นไปในวันข้างหน้า เหมือนกับน้ำที่ต้องตกใส่แผ่น หน้าผานี่เราก็ต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ น้ำยังไหลเรื่อยไปไม่จบสิ้น ยังให้คุณแก่แผ่นดินน่าสรรเสริญเปรียบคนคิดก้าวหน้าพาเจริญมุ่งดำเนินทำความดีมีน้ำใจก็คือถ้าน้ำมันไหลไปเรื่อยๆไม่จบสิ้นนี่มันก็ยังสามารถ ทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดินน่ายกย่องสรรเสริญก็เปรียบกับคนนะครับถ้ามีความคิดก้าวหน้าพาชาติพาจะ ประเทศก้าวหน้าเจริญนี่ก็จะ มุ่งดำเนินทำความดีมีน้ำใจ หากเป็นสายน้ำใส ใจสะอาดบุพชาติสองฝั่งพรั่งไสว น้ำข้นขุ่นครุ่นคิดผิดเพราะใคร หากคนผิดเรื่อยไปใจขุ่นมัวก็คือถ้าน้ำมันใสเหมือน จิตใจเราสะอาดสะอ้านเนี่ย บุพชาติก็คือพวกดอกไม้สองฝั่งนี่ก็จะสดชื่นสว่างไสว ด้วยน้ำนะครับที่หล่อเลี้ยง ถ้าน้ำข้นขุ่นครุ่นคิดผิดเพราะใครหาคนผิดเรื่อยไปใจขุ่นมัวก็คือ ถ้ามันน้ำขุ่น น้ำ ขุ่น
ทอง
ก็จะหาคนที่ ทำผิดไป ตักตะกอนช้อนขยะให้หมดสิ้นให้น้ำใสไหลรินจนท่วนทั่ว เอื้ออารีจริงใจไม่ถือตัวความหมองมัวจางไปใจเบิกบาน ก็คือถ้าเกิดว่าใจเราขุ่นมัวเหมือนกับสายน้ำที่มันสกปรกเนี่ยถ้าเราตักตะกอนหรือช้อนขยะออกไปให้น้ำมันใส มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีจริงใจเนี่ยความหมองมัวจากใจก็จะเบิกบานขึ้นปล่อยน้ำขุ่นทิ้งไปไม่เฝ้าคิดเปิดน้ำใสสร้างมิตรสมัครสมานไมตรีจิตปกป้องผองภัยพานสุขสรานเมตตาธรรมนำจิตใจก็คือปล่อยน้ำขุ่น ในหรือสิ่งที่มันขุ่นมัวในจิตใจเนี่ยทิ้งไปแล้วก็สร้างมิตรไมตรีสมัครสมาน ปกป้อง ภัยพานนะครับ แล้วก็จะเกิดความสุขตามมา อันนี้ก็จะเป็นบทสายน้ำสายชีวิตนะครับ ที่เขาพูดถึงทำไมถึงเปรียบสายน้ำดั่งสายชีวิตก็เพราะว่าชีวิตของคนเราก็เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับ เหมือนกับสายน้ำนะครับที่ไหลไปในวันข้างหน้าแล้วแต่ที่เราจะเลือกเอาว่าเราจะ ปฏิบัติตนอย่างไร ถ้าสายน้ำของเรา มีเศษขยะเศษตะกอนก็เหมือนกับจิตใจของเราที่มีสิ่งที่ ทำให้หม่นหมองทำให้เกิดทุกข์เกิดปัญหาเราก็ตักตะกอนขยะนั้นออก ทำให้จิตใจสงบและมีความมุ่งมั่นสามัคคีก็จะทำให้เรานั้นเกิดความสุข ในวันข้างหน้าได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทสายน้ำสายชีวิต นักเรียนเข้าใจไหมครับ ในการสรุปความ ใครไม่เข้าใจ ทีนี้ นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะครับคนละหนึ่งเล่มนะครับสมุดขึ้นมาคนละหนึ่งเล่ม วิชานี้ให้นักเรียนใช้เป็นสมุดเล่มหนานะครับเล่มหนาคนละหนึ่งเล่ม เขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ข้างหน้าปกให้เรียบร้อยเปิดมาแผ่นแรกนะครับ ทีนี้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมา แล้วก็เขียนวันที่ลงไปนะครับเช่นวันนี้ วันที่เท่าไหร่ครับ นักเรียนก็เขียนวันที่ก่อน
เรียนกับเขาสักวันไหมอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
วันอังคาร ที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2564แล้วก็นักเรียนก็เขียนโจทย์ หาความหมายของคำต่อไปนี้ นักเรียนก็ ลอกโจทย์ลงมา ข้อ 1นักเรียนก็เขียนเลยลำธาร หมายถึง ก็เขียนความหมายลงไปเลย นะครับว่า หมายถึงอะไร เช่นทาง สมมุติลำธารหมายถึง ทางน้ำที่ไหลจาก เขานะครับนักเรียนก็เขียนลงไป ทางน้ำ ที่ ไหล จาก เขา จากนั้นนักเรียนก็ เขียนข้อ 2ลงไปเลยนะครับไพร เหมือนเดิมหมายถึง จนถึงคำว่าบุพชาตินะครับ แบบนี้นะครับวิธีการทำ